และในควันหลงหลังเกม FA ครับในเกมแรกครับของนิวคาสเซิลกับการเปิดบ้านเจอกับวอลซอนะซึ่งผลก็ถือว่าเป็นไปในตามคาดครับโดยนิวคาสเซิลเนี่ยถล่มในบ้านได้4-0ครับแต่ว่าที่ต้องชื่นชมครับเพราะว่า3ประตูใน4ประตูนั้นเนี่ยมาจากเอราวัณถึง3ลูกเลยนะและก็อีก1ประตูเนี่ยสามารถที่จะยิงเพิ่มได้จากอเล็กซานเดอร์อีซักกันเองครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับผลงานในเกมผ่านมาของเอราวัณเนี่ยกับ3ลูกยิงที่เกิดขึ้นครับประตูแรกครับเป็นจังหวะที่เอราวัณครับสอดขึ้นมาจากด้านขวาครับแล้วก็หักตัดเข้าในยิงเข้าเสาแรกอย่างสวยงามครับลูกนี้ได้โชว์เรื่องของความคมกริบเลยครับในฤดูกาลนี้เนี่ยตัดสินใจจังหวะยิงได้ยอดเยี่ยมมากครับประตูที่2ครับเป็นจังหวะผิดพลาดของวอลซอครับทำให้อเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยได้เข้าไปดวลเดี่ยวผู้รักษาประตูครับลูกนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของวอลซอเขาเองนะแล้วก็โดนลงโทษเป็น 2-0 แบบรวดเร็วเลยครับประตูที่3ครับของเอราวัณครับเป็นจังหวะที่เอราวัณครับถือว่าสอดไปอยู่ด้านซ้ายแล้วยิงลูกนี้ถือว่าเด็ดขาดมากครับเป็นจังหวะที่เอราวัณเนี่ยอยู่ในช่วงของการเตะมุมนั้นแล้วก็ยังอยู่กราบซ้ายเหมือนเดิมครับหาช่องกับเพื่อนแล้วก็ยิงกดเข้าเสาสองแบบสวยงามเป็น 3-0 เลยประตูสุดท้ายครับเป็นจังหวะท้ายเกมครับหลุดเดี่ยวขึ้นมาครับแล้วก็หาจังหวะฝังได้สวยงามครับจังหวะนี้ดวลเดี่ยวกับกองหลังนะ3-1นะตามเอราวัณไม่ทันแล้วจังหวะนี้คือฉลาดครับวิ่งตัดหน้ากองหลังและเขาไม่กล้าที่จะเบรกครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคือโดนใบแดงแน่ๆครับสุดท้ายก็ทำให้นิวคาสเซิลชนะวอลซอไป 4-0 ในบ้านครับสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10% แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ FC 24 ครับของเอราวัณ การ์นิเยครับเดี๋ยวเรามาทำการสานต่อครับในส่วนของการแข่งขันครับซึ่งเดือนนี้อย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงท้าย part ที่แล้วนะว่าเดือนนี้มันไม่ได้หนักเท่าไหร่ครับกับการเจอเบรนท์ฟอร์ดเจอแอสตันวิลล่าครับแล้วก็ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมว่าเราน่าจะพอที่จะผ่านไปได้อยู่นะครับอาจจะมีเสียเลือดเสียเนื้อบ้างซึ่งแน่นอนครับในเดือนนี้ทุกคนจะเห็นว่ามีอยู่2เกมนะครับในศึกยูโรปาลีกกับการเยือนเฮลซิงกิและก็เยือนสลาเวียปรากเป็น2เกมเยือน ในเลกแรกนั่นเองครับ อัปเดตตารางการแข่งขันนิดนึงครับ ในส่วนของนิวคาสเซิลยังคงรั้งอันดับที่ 1 ของตารางโดยการเล่นไป 6 เกม ชนะ 5 และก็เสมอ 1 นั่นเองครับ ในส่วนของเกมที่สะดุดเสมอเนี่ยเป็นการบุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชที่เดอะฮอตทอนครับสุดท้ายแล้วก็เป็นเสมอเกมแรกไปก็หยุดสถิติ 5 เกมรวดในการชนะตั้งแต่ต้นฤดูกาลมานั่นเองครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ยังนำอันดับที่ 1 อยู่โดยมีอาร์เซนอลสเปอร์ลิเวอร์พูลแมนยูก็ไล่มาตามลำดับนั่นเองแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปใช้แต้มที่เหลือครับทุกคนอีกราวๆ3แต้มนะครับยังคงเหลืออยู่นะเพราะว่าเรายังใช้กันไม่หมดครับอีก3แต้มเนี้ยผมจะลองอัพในเรื่องของการยิงฟรีคิกดูเพราะผมอยากจะลองเป็นเจ้าพ่อลูกตั้งเตะของนิวคาสเซิลให้ได้ครับซึ่งในรายของฟรีคิกระยะไกลเนี่ยก็คือจังหวะเปิดเนี่ยก็จะเป็นของเอราวัณนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นฟรีคิกระยะผลระยะใกล้ที่แบบสามารถทำประตูได้ตอนนี้เป็นของอเล็กซานเดอร์อีซักนะเนี่ยทุกคนค่ายิงฟรีคิกของเราอยู่ที่ 65 เรตติ้งเท่านั้นครับเราจะอัพเพิ่มตรงนี้เนี่ยได้อีก 3 แต้มทุกคนจัดไปครับเป็น 68 และก็บวกตรงนี้เพิ่มครับได้เรื่องของการยิงแรงขึ้นด้วยครับทุกคนจัดไป 3 แต้มครบแล้วทุกคนตอนนี้เรามีค่าฟรีคิกมาเป็น 71 แล้วก็หวังว่าจะได้เป็นมือหนึ่งในการยิงฟรีคิกของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้นะครับผมแต่ต้องใช้เวลาในการแย่งเบียดกับอีซักสักพักเลยซึ่งในเกมที่2เนี่ยเราจะเจอกับเฮลซิงกิส่วนบียาร์เรอัลก็จะเจอกับสลาเวียปาร์คนะครับผมก็ถ้าชนะ2เกมก็น่าจะต้องรั้งจ่าฝูงต่อไปครับส่วนบียาร์เรอัลก็ต้องลุ้นนะครับเพื่อจะกระเตื้องตัวเองขึ้นมาได้เพราะว่าพี่แกแพ้เรามาที่บ้านของเราในเลกแรกนั่นเองครับเอาละครับผมเกมวันนี้ครับ11ตัวจริงยังคงเป็นนักเตะชุดเดิมครับเอาละครับผมเกมกับเฮลซิงกิครับสำคัญครับที่เราจะต้องเก็บ3แต้มครับรั้งจ่าฝูงยูโรปาลีกให้ได้ครับ ว่าเบียร์เรอัลเนี่ยที่ก็ถือว่าเป็นเต็งในกลุ่มเราเนี่ยก็พ่ายแพ้เรามาแล้วในเกมแรกครับเอาละครับวันนี้เราบุกมาเยือนครับวันนี้เราจะเล่นกันในมุมกล้องแบบโปรทุกคนก็หวังว่าจะได้อรรถรสที่สนุกสนานมากขึ้นนะครับเพราะปกติเราไม่ค่อยได้เล่นในมุมมองนี้เลยครับเราพยายามจะโฉบเข้าด้านในและจังหวะนี้ขอกอดอนแต่ว่าบอลมันแรงๆเอราวัณมาบอกแล้วเรียบร้อยโอ้โห เหลือจะเชื่อครับจังหวะเรียกว่าฉาบฉวยของนิวคาสเซิล คือเอราวัณเนี่ยอยู่ในจุดที่เอาจริงๆไม่มีพิษสงอะไรครับแต่ว่ากอร์ดอนสาดยาวๆขึ้นมาแล้วบอลมันดันติดไซด์หนีผู้รักษาประตูครับแล้วเราโถมมาจากด้านหลังไม่ฟาวครับ อุจังหวะนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นการสื่อสารที่เลินเล่อไปหน่อยครับของกองหลังเฮลซิงกิครับที่ไม่ยอมบอกว่าเอราวัณเนี่ยโถมมาแล้ว โอ้แล้วจังหวะนี้โถมมาจบสกอร์อย่างสวยหรูครับ ยิงทุกเกมครับโอระเลงทุกนัดครับทางด้านของเอราวัณ การ์นิเยพยายามที่จะบุกคืนบ้างครับเราปิดกาบขวาครับแต่เขาเข้าด้านในแล้วกิมาไรตัดมาได้จังหวะนี้ได้สวนบอลมันทะลักออกไปครับลั่นไปหน่อยครับแล้วมาที่เฮลซิงกิอีกหนึ่งที่ออกข้างมาจังหวะนี้วิสก้าต้องบังอยู่ครับบังอยู่แล้วปั๊มไม่ได้สวยเราขอสวนมาแล้วเอราวัณพาออกวงนอกดีกว่าจังหวะนี้เอราวัณจี้แล้วเอราวัณ speed เร็วๆมารอตรงกลางเติมเอราวัณ หยอดกลับเข้ามาที่อีซักจับได้ยิงติดบล็อกโอ้โหยังได้ครับเสาสองทาร์เก็ตครอสมาพักจังหวะนี้เอราวันเข้าซ้ายซ้ายข้างถนัดเอราวันปั่นซ้ายเอาติดบล็อกครับ แล้วอีซักทำได้ดีอีซักหลุดขึ้นมาจังหวะนี้อีซักฝากมาให้เอราวันและเอราวันซ้ายยิงโอ้โหไม่เข้าเฉย โอ้จังหวะนี้เรากะเล่นทางครับแล้วอีซักปั๊มอีกทีซักกดเสาแรกเรียบร้อยไปเลย โอ้โหเฮลซิงกิ นี่คือลนแบบชัดเจนมากครับจังหวะเขาเคลียร์ไม่ขาดและเขาฝืนจะเล่นหน้ากรอบเขตโทษเอราวันยิงไม่เข้าเนี่ยนึกว่าจะเคลียร์นะเฮลซิงกิเหมือนตื้อครับทุกคนแล้วดูครับเล่นสั้นๆหันมาปุ๊บเจออีซักปั๊มต่อแล้วอีซักเนี่ยโอ้โหเพชรฆาตจบสกอร์อยู่แล้วครับพาออกวงนอกจังหวะนี้ขนานเส้นมาเอราวันดึงกลับมา เอราวันหักข้อไปให้วิสก้าสวยงามและวันนี้วิสก้าคืนกลับมาเอราวันเข้าซ้ายซ้ายปั่นจังหวะนี้แล้วโอ้โหยิงได้ดุเด็ดมากๆฝากมาสวยจังหวะนี้แล้วเราลองอยู่ตรงนี้เอราวันเข้าซ้ายเข้าถนัดเอราวันฝากซ้ายไปเอาละครับ โอ้โหเฮลซิงกิผ่านไปเกือบ40นาทียังทำอะไรไม่ได้แล้วตัดมาที่อีซักจังหวะนี้กดเรียบร้อยเลยโอ้โหเป็นจังหวะผิดพลาดของเฮลซิงกิทั้งหมดครับในครึ่งแรกเริ่มต้นจากลูกแรกเนี่ยที่สื่อสารกันไม่ดีครับปล่อยให้เอราวันโฉบจังหวะที่2โดนตัดหน้าประตูจังหวะที่3โดนตัดกลางสนามแล้วโดนฝังด้วยอีซักครับโอ้โหโอกาสจะแฮตทริกของอีซักมีแล้วแน่นอนครับในครึ่งหลังเลยครับโอ้ยิงได้เอาเรื่องครับอีซักไม่ต้องรับกันเลยครับ 3-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ ถือว่าเป็นเกมที่ทั้ง2ทีมห่างกันค่อนข้างเยอะเลยครับห่างกันเยอะมากๆครับ เรียกว่าเกมประติดประต่อไม่ได้เฮลซิงกิครับเจ้าบ้านแท้ๆครับแล้วปั๊มอีกแล้วจังหวะนี้มาสวนเราขอด้านขวาจี้มาแล้วเอราวันเข้าวงในสวยๆเอราวันหลุดขึ้นมาแล้วกดเสาแรกโอ้โหจะเปลี่ยนเสาแรกให้ได้ โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับลูกนี้ มาตามช่องตามฉากที่ควรจะเป็นแต่เสาแรก มันไม่ค่อยติดสายก้อยเท่าไหร่ครับ เอาละครับครึ่งหลังอีก45ทีว่ากันต่อครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับมุมมองนี้นะลองสามารถคอมเมนต์กันได้ครับทุกคนอีซักเข้าวงในจังหวะนี้อีซักหมุนอยู่หาตัวส่งไม่ได้ครับเราอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษอีวานมาติน ฝากเข้ามาแล้วกอร์ดอนฝากต่ออีซักก็ยิงโอ้แฮตทริกเนี่ยอย่างไรก็ตามอย่างที่เห็นนะคือเฮลซิงกิได้แค่ยืนมองนิวคาสเซิลนะคือบอลคนละชั้นเลยทุกคน คือบอลคนละชั้นจะจัดครับเนี่ยคือได้แต่มองจ้องครับแล้วปล่อยให้นักเตะของนิวคาสเซิลเนี่ยเขาหาช่องกันเอง ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่านี่คือความยากระดับ ultimate นะทุกคนโอ้เฮลซิงกิห่างกับเราเยอะมากจริงๆอะ เปิดไม่ดีแล้วเอราวันปั๊มเลยโอ้โหเนี่ยเราเข้าเร็วครับไม่ยอมให้เขาพลิกเลยเอาเปิดไม่ดีจังหวะนี้เราขอออกขวามาเอราวันแรงนิดนึงเงยหน้ามองและหยอดไปจังหวะนี้จะยัดอากาศของกอร์ดอนโอ้โห คือหยอดไปแม่นมาแต่กอร์ดอนลูกนี้แม่แอบแบบอยากจะยิงลูกสวยๆนิดนึงครับแต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าลูกมันย้อนเล็กน้อยครับเราแก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะแต่ว่าลูกนี้มันยิงยากมากครับ แล้วแทงช่องนี้มาสวยๆเอราวัณตัดเข้าวงในเอราวัณจังหวะนี้ซ้ายซ้ายอีกทีเอราวัณมาแล้วเข้าซ้ายเข้าถนัดปานโคโค่ เซฟโคตรดุโอ้ยลูกนี้มาสวยมากครับเกือบจะเป็นลูกยิงสุดสวยแต่ว่า แล้วดูครับเราดันแผงสูงครับเพื่อที่จะเอาเพิ่มและทำได้ดีมาที่กอร์ดอนกอร์ดอนฝากมาตรงกลางแล้วขวากิมาไรส่งมาให้เอราวัณเอ้าไปแย่งมาได้เอราวัณดึงจังหวะ คืนกลับมาเอราวัณฝากเข้าในมาเมดิน่ากดและเรียบร้อยเลยโอ้โห ไปกันที่ 5-0 แล้วเกมนี้โอ้เป็นเกม เรียกว่าเป็นเกมแห่งการ ปั๊มสกอร์ผลได้เสียแน่ๆทรงนี้ โอ้ยยิงไป5ลูกเลยครับ ลูกที่เอราวัณเนี่ยมีโอกาสจะจบเองได้ครับแต่ว่าไม่ฝืนนะทุกคนเพราะว่าครึ่งแรกแล้วก็ฝืนยิงมาหลายจังหวะแล้วนะจังหวะนี้เราก็ย้อนกลับมาครับเพื่อให้เมดิน่าตัวสอดเข้าไปได้จบสกอร์แล้วก็ทำได้ 5-0 เลยอะไรครับผมก็ถึงเวลาที่ให้ผู้เล่นอื่นๆได้ลงมาเล่นกันบ้างครับเป็นพาร์กินสันเนี่ยทุกคน เวลาก็ใกล้จะหมดเลยครับเข้าสู่ช่วงเกือบจะ90นาทีแล้วทุกคนอีกนาทีเดียวเท่านั้นอามิรอนตัดสนาม เลนนั้นสั้นเลยครับทด2นาทีครับทุกคน พยายามที่จะเก็บ clean sheet ให้ได้ครับในเกมนี้อีวานมาตินฝากเข้ามาที่เมดิน่าขอไปสวยเอาหลุดมาที่กอร์ดอนและกอร์ดอนกดเรียบร้อยโอ้โหฝังที่ 6-0 โอ้โหก่อนจะหมดเดี๋ยวก็ฝากแผลไว้อีกหนึ่งนะทุกคนแอนโทนีกอร์ดอน เรียบร้อยครับสกอร์ 6-0 น่าจะเป็นที่สุดเลยครับในเกมนี้ คือเฮลซิงกิอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับคือฟุตบอลของเฮลซิงกิเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นทีมที่ดูไม่ได้แข็งแกร่งขนาดที่จะมาต่อกรนิวคาสเซิลด้วยครับขนาดแฟนๆก็ไม่ได้เยอะด้วยครับ คนนั่งมาชมเนี่ยก็ดูแบบล่อยหลอเหมือนกัน เรียบร้อยครับทุกคนด้วยความห่างชั้นก็ 6-0 ไปในเกมนี้ฮะ ก็ต้องชื่นชมครับกองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขากดแฮตทริกไปได้ครับในยูโรปาลีกและก็สามารถที่จะรับ Man of the Match ไปได้ครับก็เป็นการช่วงชิงจากเราไปเพราะเราได้มาหลายเกมติดแล้วนะ วันนี้ก็สร้างความมั่นใจได้ดีครับเกมถัดไปก็เหนื่อยหน่อยครับกับการเจอแอสตันวิลล่าครับแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนเกมถัดไปนะ แอสตันวิลล่าในเกมถัดไปครับเขาอยู่อันดับที่ 5 ของตารางนะซึ่งเราอยู่อันดับที่ 1 ครับทุกคนก็ห่างกันราวๆ4แต้มไม่ได้มากนักนะครับแอสตันวิลล่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังไม่พ่ายแพ้ใครเหมือนกันก็ถือว่าอันตรายนะและก็เล่นที่บ้านเขาด้วยครับแน่นอนว่าเกมนี้นะครับ การเจอกันระหว่างอันดับที่ 1 กับที่ 5 เนี่ยต้องมี 1 ทีมที่อาจจะพ่ายแพ้ออกไปเป็นเกมแรกก็ต้องมารอรับชมดูครับว่าสุดท้ายจะเป็นใครเราหรือว่าแอสตันวิลล่าครับ เอาละครับผมก่อนที่จะไปเกมกับแอสตันวิลล่าเรามาฝึกซ้อมจังหวะเลี้ยงยิงให้ได้เกรด A กันก่อนครับทุกคนเรายังขาดอยู่อีกนิดหน่อยครับเพื่อที่จะเก็บในส่วนของ session การซ้อมนี้ให้ได้เกรด A นะ และยังคงได้เกรด B เหมือนเดิมครับเอาจริงๆก็ต้องแข่งกับเวลานะซึ่งจังหวะต้องเหมาะเจาะมากครับแต่ว่าก็ยังคงได้เกรด B เหมือนเดิมนะเดี๋ยวค่อยมาแก้ไขการซ้อมให้ได้เกรด A กันต่อใน week ถัดไปครับทุกคนแต่ว่าในการเลี้ยงยิงให้ได้เกรด A เนี่ยก็แอบขาดแต้มอีกเล็กน้อยทุกคนก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังอยู่ใน range มาตรฐานที่ดีครับเกรด B เกมถัดไปกับแอสตันวิลล่าครับวันนี้เนี่ยถือว่ามี1ตำแหน่ง2สิฮะทุกคนไม่ใช่1นะครับ2ตำแหน่งเอาจริงๆก็เข้าใจได้ครับต้อง rotation นะเพราะว่าผมเชื่อว่า2คนที่โดน drop ไปเนี่ยอย่างอีวานมาตินกองกลางนะครับแล้วก็แบ็คขวาอย่างน่าจะเป็นวาบิสก้าโดน drop ไปนะจะเป็นเรื่องของความฟิตครับอันเดรซันโตสครับเด็กดาวรุ่งนะครับแล้วก็ครีอานี่เซเบ้แบ็คขวาดาวรุ่งก็ได้ลงเหมือนกันเอาละครับผมเกมกับแอสตันวิลล่าครับที่วิลล่าพาร์ควันนี้ครับก็ถือว่าหนักหน่วงแน่นอนครับและวันนี้ครับเราไม่มี2นักเตะหลักครับอีวานมาตินซึ่งฟอร์มดีมากแล้วก็วิสาก้าในตำแหน่งแบ็คขวานะครับต้องมาดูครับว่าการ rotation 2คนในเกมสำคัญแบบนี้จะเป็นปัญหากับด้านของนิวคาสเซิลหรือเปล่า แล้วเกมกับแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คครับวันนี้ต้องมี1ทีมที่ผิดหวังออกไปแน่นอนครับจะเป็นใครต้องมาดูกัน ตั้งกันแนวหลังใหม่ครับมาสวยๆครับ ออกมารับด้านข้างสวยๆครับจังหวะนี้เอราวันจี้เอราวันจี้แล้วเอราวันไปเองแล้วดื้อๆขนานเส้นมาเลยครับจังหวะนี้เอราวันจี้ไปเอราวันจังหวะนี้เข้าซ้ายข้างถนัดและเอราวันหลุดขึ้นมากดเสาแรกโอ้โหมาร์ติเนสโอ้โหลูกนี้ถือว่าเอาอยู่เลยครับ อูจากฝั่งแดนเราแล้วก็จี้มาเนี่ยเกือบเป็นประตูขึ้นนำ ฝากมาสวยครับช่องนี้ทำได้ดีแล้วหมุนหนีมา เซเป้เติมไปแล้วด้านขวาแล้วจีจาดฝากต่อมาเราเข้าวงในอีซักหลุดขึ้นมาแล้วเอราวันเข้าจังหวะนี้ซ้ายเรียบโอ้ยไม่เรียบครับโอ้โหมาร์ติเนส โอ้โห เหลือเชื่อกับมาร์ติเนสจริงๆครับอูเซฟทันด้วยครับน่าแล้วต่อเนื่องครับมาสวยๆจังหวะนี้อีซักหลุดขึ้นมาเอราวันแล้วเข้าขวาต้องกดแล้วเต็มข้อติดเซฟอีกโอ้โห ต่อเนื่องจริงๆครับจังหวะนี้เอาให้ได้ครับครึ่งแรกคุณโนกิบไรฝากมาแล้วส่งมาสวยเข้าซ้ายซ้ายข้างตะยิงแล้วโอ้โหมาร์ติเนสโอ้ยเหลือจะเชื่อ โอ้โหมาร์ติเนส ทุ่มเข้าในแล้วมาถึงอีซักจังหวะนี้ก็โดนทิ้งไปได้ อันเดสมงทิ้งมาที่ กวาดิโอนครับตั้งกันใหม่ก่อนหมดครึ่งแรกครับมีโอกาสอยู่ครับได้ลุ้นเลย และช่องนี้มาสวยครับมาที่ซักหลุดขึ้นมาแล้วยิงเรียบร้อยแล้วโอ้โหเอาจนได้เอาจนได้ครับเอราวัณกับนิวคาสเซิลโอ้โหรออยู่นานมากๆครับไอ้จังหวะเข้าทำที่ เปิดช่องให้เราได้ยิงง่ายๆครับซึ่งจังหวะนี้ต่อบอลกันมาสวยครับ อีซักก็โอ้โหถือว่าใจกว้างมาส่งให้เอราวัณแล้วลูกนี้ไม่แต่งเข้าซ้ายแล้วขวาก็ดีดแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อยครับคือเรา สอดเข้ามาเล่นได้ดีมากครับในวงในแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำให้กับ นิวคาสเซิลก่อนหมดครึ่งแรกเลยฮะอีก45นาทีครับถ้าจบอย่างนี้เนี่ยเจ้าบ้านจะแพ้เกมแรกนะครับผมก็ถือว่ามีลุ้นเลยครับช่องว่างแล้วเปิดมาที่เอราวัณเอราวัณจี้ตรงนี้ไม่เปิดออกข้างเอราวัณ ตัดออกซ้ายไปเอราวัณฝากเข้าในมาสวยครับโอ้จังหวะนี้ก็ดอนหลุดมาแต่โอ้เปาโตเรสยังสามารถเกี่ยวมาได้โอ้โห รู้สึกว่าฝั่งของเราเนี่ยวิสก้าจะลงมาแล้วทุกคนในตำแหน่งแบ็คขวาและหยอดมาตรงกลางโอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้โห ที่เด็ดเลยครับเนี่ยใครครับหน้าโอ้โห ไม่รู้นามรู้ชื่อครับเพิ่งเปลี่ยนลงมาปุ๊บแล้วเขาครอสขึ้นมาจากด้านข้างคือแมตช์ทาร์เก็ตปล่อยง่ายไปหน่อยแล้วจังหวะนี้ต้องชมว่าโอ้โหเราก็ประกบ โอ้แต่ว่าแอสตันวิลล่าเขาไปอยู่ด้านหน้าครับวาดิโอนก็ไม่ได้เก่งลูกอากาศอยู่แล้วแล้วก็ 1-1 เลยครับแล้วคืออาจจะได้เห็นอีวานมาตินในครึ่งหลังแล้วครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วไทรอนมิงส์ขึ้นมาที่เมดิน่า ซานโตส ฝากมาตรงกลางโอ้แล้วโล่งๆจังหวะนี้พาลีดิดกดโอ้โดนจนได้ 2-1 แซงโอ้ครึ่งหลัง โอ้โหเขาแก้มาดีมากครับอูไนเอเมรี่แล้วเขาทำเร็วครับ ส่วนทางด้านของเอ็ดดี้ฮาวยังไม่ยอมเปลี่ยนด้านของมาตินลงมาครับแล้วตรงกลางมันต่อกันไม่ติดกันทุกคน และเขายิงได้ดีด้วยลูกนี้โอ้โหเฉียบคมมากครับ แม่เรานึกถึงจังหวะครึ่งแรกเลยครับถ้าเกิดเราสามารถยิงผ่านมาร์ติเนสไปได้หลายๆลูกเนี่ยโอ้โหโอกาสที่เราจะขึ้นนำหลายลูกเนี่ยมีสูงมากครับจังหวะนี้จะเป็นการพ่ายแพ้เกมแรกหรือเปล่าครับแล้วอีซักโดนเสียบโอ้โหจานโอ้โหไม่ว่าอะไรด้วยทด2 นาทีเท่านั้นแหละครับวันนี้โดนจิ้มมาแล้วแก้มาสวยยกต่อมาที่เอราวันฝากเข้าด้านในเอราวันเอาไทรอนมิงเอราวันไม่ไหวแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหดราม่าเลยฮะคือนิวคาสเซิลผ่อนเกมนะครึ่งหลังครับทำให้เจ้าบ้านเขาฮึกเหิมและพอโมเมนตัมมันมาแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเขามาแบบชุดใหญ่เหมือนกันนะ อย่างที่บอกไปครับในเกมนี้ต้องมีสักหนึ่งทีมผิดหวังแน่นอนครับครึ่งแรกเราคิดว่าทีมเราน่าจะเป็นผู้ชนะนะแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยโมเมนตัมของแอสตันวิลล่าเขาดีครับแล้วก็ต้องชมอูไนเอเมรี่ที่แก้เกมครึ่งหลังมาดีมากจนเอราวัณก็แทบไม่มีโอกาสได้สวนกลับเลยนะครับก็ต้องยอมรับในความพ่ายแพ้แล้วก็ต้องแก้กันต่อไปนะครับ แน่นอนว่าจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนครับ การพ่ายแพ้เกมแรกทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย drop ลงมาอันดับที่ 3ของตารางครับ โดยมีอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นไปแทนที่ และยังไม่แพ้ใครเก็บ 20 แต้มนะครับ อย่างที่บอกไปในเกมที่แล้วเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย คือข้อดีเนี่ยเราจะไม่ต้องกดดันกับการรักษาสถิติเลยครับ คือต่อจากนี้เนี่ยก็จะเล่นได้ชิลขึ้น ส่วนข้อเสียก็คืออย่างที่บอกไปเราเสียตำแหน่งจ่าฝูงนะ ซึ่งตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีอยู่ 2 ทีมเท่านั้นที่ยังไม่พ่ายแพ้ใครเลยอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่าก็ถือว่า ต้องชื่นชมแหละครับทุกคนผมว่าจะลองเปลี่ยน perk ดูนะครับ ผมว่าน่าสนใจเป็น perk ที่ช่วยให้เราเลี้ยงบอลได้เร็วนะครับ ในขณะที่เลี้ยงเนี่ยจะลดโอกาสในการทำบอล error หรือว่าจะพูดให้เข้าใจก็คือแบบเลี้ยงไปเท้ามันไม่รักดีไปแตะบอลบอลเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยโอกาสยากครับ โอกาสยากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า skill นี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นปีกผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ได้ประโยชน์มากกว่า ping pass นะ ผมก็เลยเลือกตรงนี้ดีกว่าครับ เอาละครับผมมาเก็บ activity กันหน่อยครับ ตอนนี้ก็ได้ในเรื่องของการไปถ่ายซีรีส์ของนิวคาสเซิลด้วยนะ โอ้โห ฟอร์ม ในสนามดีแล้วนอกสนามยัง popular ด้วยครับ เรียบร้อยครับ ได้แต้ม heartbeat เพิ่มที่เราต้องการด้วยนะตอนนี้ครับ และได้เงินอีก 42,000 ปอนด์ก็ถือว่าในฤดูกาลนี้ครับนิวคาสเซิลผมว่าน่าจะอยู่ใน performance แบบนี้เลยครับ เพราะว่าผ่านมาเกือบ 10 เกมแล้ว ผมเชื่อว่าก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีครับ เสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับ แต่ว่าไอ้3ประตูที่เสียมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันก็ดูง่ายไปหน่อย ถ้าเน้นกว่านี้เนี่ยบางทีอาจจะยังไม่เสียประตูเลยก็ได้ครับทางด้านของนิวคาสเซิลนะ ก็ต้องมาว่ากันต่อใน part ต่อไป แน่นอนครับในเดือนหน้าเนี่ยโอ้โหแข็งโป๊กทุกเกมเลยนะแมนยูแมนซีลิเวอร์พูล2เกมคือมาแบบจัดเต็มมากๆ เราจะมาลุ้นกันต่อครับในเดือนถัดไปครับ ใครชื่นชอบเอราวัณอย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยแล้วกันนะครับผมและก็มาลุ้นกันต่อว่าปีนี้เนี่ยนิวคาสเซิลจะมีโอกาสที่จะสัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่า เพราะว่าปีนี้ฟอร์มมาดีนะ และก็ฟุตบอลยูโรปาลีกมีโอกาสจะเข้าไปถึงได้ลึกแค่ไหนก็ต้องมาลุ้นกันต่อไป ใครชื่นชอบน้องเอราวัณอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน วันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ bye bye เจอกันครับ